ชุด โอ้อยู่ครับ โอ้เฮ้า อันนี้ปลา
ถามไม่นี่
แจ๋ว
นี่นะนี่เออนี่
สวัสดีครับนาน่า ทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่ชื่นชอบในการตกปลาหาอยู่หากินนะครับ พอกับผมเช่นเคยครับทางช่องสไตล์อีสานบ้านทุ่ง มื้อนี้ ออกบ่อนะครับ <laughs> บ่อกันทะลัก บ้าน ยังก็ปลา
บ้านสวาซ้อ
บ้านสวาซอนะครับบ้าน ยูทูบเบอร์เพิ่นสองท่านนี่โปรแสนครับ โปรเหย้านะครับ สองท่าน
ตำบลกุดเสลา
อยู่กุดสะเลานะครับอำเภอกุดสะเลาเพราะว่าตำบลกุดสะเลา <laughs> อำเภอหยังกันทะลักเนาะ
กันทะลัก
ครับกุดสะเลากันทะลักนะครับ มาลองเบิ่ง ระยะที่เล่นมือนี้นะครับ 3.6 หน่องเขียว นะครับ ออกใหม่ ยี่ห้อไม่ยังไงกินบัมบูครับนะครับ ออกมาใหม่จากเจล่านะครับลาซาด้า นะครับตะขอ เป็นของ ชินุนะครับ อุ้ย ชินุ 0.3 นะครับ นี่ก็มาจากเจล่าด้วยกัน นะครับ เจล่าจัดให้ เนี่ยเป็นของ เจ้าของเองนะครับนี่ร่องผสมมัวๆเบิ้ง นะครับเอามาเทศ กินหอมหนากินนะครับ โอเคครับ เพื่อเป็นการเสียเวลา เอามาลุยเบิ้ง บ่อปใหญ่นะครับนี่ฝุ่นฟังพูนโปรแสนครับนี่ เป็นเอาสบายขึ้นแล้ว นั่งเหงาไผ่โฮมดีเป็นยัง นะครับโอเคครับ เดี๋ยวพอกันตอนเอาปลาขึ้น โชคดีโชคหมานครับผม โอ้ย ลุยไม่แรกครับ ตามเวลาเลยไม่แรก <coughs> ร่วมเหยื่ออยากอ๋อ
เดี๋ยวเล่นขยายน้ำเลยก็ดูซองขึ้น
ดูด อะไรครับ
เล่นขยายว่าใช้โทรศัพท์ก็ได้ซองขึ้นหรอที่จะใส่หรอ นี่
นี่
ซองขึ้นเมื่อกี้มันปลาบอล
มันกี่ขานต่างกล่องนี่เลย มันแคบแห้งมันจืดแห้ง มันจืดแห้งปลา พื้นที่ต่างกล่องก็ยาก ไปไหนรอด สบายเฮ้ย แล้วเราจะยิงเหรอ
เดี๋ยว
ยิงมาหน่อย สบายครับพี่น้อง
วันนี้นี่ทานเลยสบายกิน
ว้า
ทาน
ที่ไส้ไปไหนอ่ะ ที่ไส้ที่ใส่
โอ้ยเดี๋ยวมาเอามาที่ใส่บาน เพิ่นเอาออกตาก
อืม
แต่เมื่อคืนนี่
แม่น
โอ้ยตายของแล้ว ของใส่กันหมดเลยมาพี่น้อง
เอาใส่ตะกร้านี่
ฮะ
นี่
โอ้ยังแรงเว้ยแรงยังดีเว้ย โอ้ ย มีแห้งดีแต่ปลา มีแห้งดีแต่ปลา เอ้า ใส่นอก ไปน้อยครับ แจ๋ว บททดสอบ เหยื่อตัวแรกครับ
ถามไม่มี
แจ๋ว
มีหน้านี่เออ
โอ้โห
ไม่กินดีเหรอวะ
เฮ้ย เอาอีกแล้วครับสวายน้อย
ใส่เดียวกันหมดแล้วนะ
หายไปเรื่อยๆอีก ก็ต้องกดล่างแล้วลูก เขามาแล้ว โอ้ยเดี๋ยวสิเนาะ นี่บาทนึง บาทนึง ฟึด โอ้อยู่ครับ
คนนะพี่ ยิงคนละบอก คนละค่ะ
สวายครับ
ผ่านเลยเงินเด้อ
ไทยวิ่ง
ใช่แล้ว
สุดยอดเลยเงิน
สวายครับพี่น้องโอ้ขันอ่อนแห้งพี่น้อง ขันคืออ่อนแต่น้องพี่น้องเฮา โอ้ยอย่าขาดดื้อ โอ้ วิ่งไปเรื่อยๆดีกว่าผมจะเหนื่อย โอ้ อุ้ย ไม่ยอมมาเลย โอ้ แห้งดีเลยโอ้ย การคืออ่อนแห้งจะป่า โอ้ อ่อนเกินไหวป่ะแมน ไม่สบายเลยนี่
จัน
ก็จัน
ใส่ขึ้นมันนะเมื่อกี้
นี่บ่เบิ้ลไง
นั่นแหละจัน
นวลจันทร์ครับเมื่อกี้ที่ว่าสวายครับพี่น้องเฮา
ผ่านเงินผ่าน
ดำผิดดำผิด อยู่หรือเปล่าป้า เนี่ยไปตะออกสู่ตลาดได้อยู่บ่นี่
ไปได้
เอาไปถึงใส่ปลา โอ้หยุดไปเนาะ นวลจันทร์ครับพี่น้องเฮาใส่งามๆ3 นิ้ว 4 นิ้ว ครับผม ของก็ดี บ่ได้ตั้งซื้อเหยื่ออยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเสียป้ามันตั้งซื้อเหยื่อให้ โอ้ย
เอาเบิ้งมาเดี๋ยวประดินขึ้นเบิ้งบัด
มีจับปลาอยู่ดิ
ปลานิ่นปลาเข็งสบาย ปลาตะเพียน
โอ้มีหลากหลายเนาะ
นวลจันทร์
มีจันสวายจัดแล้ว โอ้เฮ้า อันนี้ปลา
เป็นแค่ปลาส่วน
แต้มสามครับ ปลานิลครับ
โอ้ปลานิล
เพิ่นให้โลเท่าไหร่นี่
โล60ถามทีมงานมันที่ไปเอาบ่
ค่าเบ็ดมีบ่
ฮะ
ค่าเบ็ดมีบ่
บ่
อ๋อ
ยกอีกเลย
เอาอีกไม่กินเจ้าของก็ได้ดอกเลือกปลา
นะเป็นทีมงานผู้ใดสิเอานำ ถามให้จอย
การขาย
ไม่เสีย มีจอยนะ ตัวละวันนี้ โอ้ พลาดไปหนึ่งครับ ไปยังวะ ดึงงามมาเสร็จพอดีไปตืบที่ ข้ามมากถึง คือสิบ่มีรุ่นปล่อยเซฟหรอกเนาะป๋า
บ่ จับอยากขั้นหักยังปล่อย มันตกแมงบ่ได้ขอพื้นโค
ดูครับ รับ
งัดเลยกำลังงัดเลย
บอมันจับคือเก่าป่ะ เวลามันจับที่มือมันสิบาด แล้วพอมันเล่นเบามันใส่หน่อย มันหน่อยไว้น้ำตื่นเลย เปิดอะไรอยู่ เล่นซ้ายอย่างเดียวเลย โอ้ยหมอถักเลย ขนาดจอประสันนี่ยังมาทันเลยนี่ โอ้ย ของพอดีแฮะ เงียบจัง ยังมาเป็น
วายบอกให้เขาก่อน
ฮะ
เอาไว้ก่อน
โอ้เป็นไงเต๋อด้วย โอ้ เร็วไปใส่ดิ โอ้ย
อย่างละมันเล่นอยู่
เป็นคือเร็วขนาดเลย ตัวนี้แหล้วสันเห็ดปอกๆแปลกๆอยู่
เงียบเลย
ตะเพียนน้อยครับพี่น้อง ออกสายเขาสะพานไม่เป็นบ่ โอ้แต่หอยผม ชื่ออะไรอยู่
ละ
เขาในตลาดบ่
เรามันตรงใกล้ไปต้องถอนกับไป ไว้แต่เราออกไปทางดำ
ยืมกดแล้วบ่ ยืมกดแล้วบ่
กดแล้วค่ะ
อีกหนึ่งแต้ม นานๆมาที อยู่เขาแรงบ่ยังกำลังมา หลายคนเกิดคลิปนี้ บอกเฮ้ยแนะนำมึงอย่างนี้มาเบิ่งหน่อยกล้องไม่ได้เปิดเลยเอาใหม่ว่ะ เอาเรื่อยอยู่ผมอารมณ์คิด อารมณ์เปิดกล่อง สวยครับ คิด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  สวยน้อยก้อยใจ
ยัดกินเลือดสูตรนี่เด้อ
ฮะ
ยัดกินเลือดสูตรนี่
โอ้ยขาดไปลังหนึ่งจน ขาดไปหมากหนึ่ง โอ้สบายเลยปลา
ฮะ
สบาย แม่นว่าเห็นปากแวบๆบ้าง
เป็นว่า
ฮะ ปลาคอ
อืม
โอ้ดีด้วยดีคนปลาคอ
นะ โอ้ติดสองพัน
โอ้ โห มาหลอกคำเดี๋ยววะ
โอ้ได้ปลาช่อน
สองพันสอนเลยครับผม ดันมาจนหอด คำแล้วเนาะครับหาโมง ครึ่ง นะครับก็ใช้เวลา หลายชั่วโมงเติบอยู่ 1 2 3ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวว่าสรุปงาน นั่นทั้งบุญสรุปงานเดี๋ยวว่าได้ออกกล้อง นะครับ โอ้ ไปแล้วป๋า สวายครับ โอ้ สุดยอดจ้าแต่ว่า สวายครับ โอเคครับทุกมาเข้าเรื่องกันต่อ สรุปงานครับวันนี้ ลืมเอาก็สร้างมาพี่น้องเฮา นี่ครับผม สวายสอง นะครับ สวายสองนวลจันทร์ หนึ่ง ตอนนั้นเป็นปลานิ่นนะครับ โอเคครับเดี๋ยว ไปสร้างเมืองวาสิระอีกโลนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูตาชั่งกันนะครับ เป็นอีกโลครับ มันเป็นไปได้ยังไง
เอ้ยตัวงามเนาะ ว่ามันมากดูมันก็งามเสือ
ผู้ที่ปรุงเหยื่อมาลอง ไม่
เออตัวงามมูแล้ว
14ค่ะ
สี่ห้า
145
โอเคครับสรุปได้1 กิโล 4 ขีดนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันใหม่ครับพี่น้อง พอกันคลิปหน้ากับสไตล์อีสานบ้านทุ่งครับผมโอเคครับ